ล็อตต่อไปครับล็อตที่ 9 ครับ เป็นผลงานของสวัสดิ์ ตันติสุขครับ ราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 120,000 บาทครับ หมายเลข 71 ครับ 120,000 บาทครับ หมายเลข 58 ครับ 130,000 บาทครับ หมายเลข 31 ครับ 140,000 บาทครับ หมายเลข 69 ครับ 150,000 บาทครับ หมายเลข 31 ครับ 160,000 บาทครับ หมายเลข 58 ครับ 170,000 บาทครับ หมายเลข 54 ครับ 180,000 บาทครับ หมายเลข 95 ครับ 190,000 บาทครับ 190,000 บาท หมายเลข 95 นับครั้งที่ 1 ครับ 190,000 บาท นับครั้งที่ 2 ครับ หมายเลข 31 ครับ 200,000 บาทครับ 200,000 บาท หมายเลข 31 หมายเลข 54 ครับ 220,000 บาทครับ หมายเลข 31 ครับ 240,000 บาทครับ 200,000 หมายเลข 54 ครับ 260,000 บาทครับ 260,000 บาท หมายเลข 54 นับครั้งที่ 1 ครับ 260,000 บาท หมายเลข 54 นับครั้งที่ 2 ครับ หมายเลข 31 ครับ 300,000 บาทครับ 300,000 บาท หมายเลข 31 นับครั้งที่ 1 ครับ 300,000 บาท หมายเลข 31 นับครั้งที่ 2 ครับ และ 300,000 บาท หมายเลข 31 นับครั้งที่ 3 ครับ ยินดีด้วยครับกับหมายเลข 31 ครับ